มาถ่ายผักตัวนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะดูชัดๆค่ะ มีน้องคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้รัดตกรถนะคะ ไม่ใช่ตกรถหรอกค่ะ คือรถเขามาไวนะคะเขาเลทนะคะเขาแล้วก็เลยทันคันเลท ก็เลยรอรถเข้าบ้านนานรัดก็เลยมาเดินเก็บผัก แล้วจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะเขาอยู่ข้างทางนะคะ เดี๋ยวรัฐจะถ่ายยอดเขาให้ดูชัดๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้น้องเขาดูนะคะ วันนี้รัฐใส่กระโปรงมารัดมุดเข้าไปตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวตำแย เนี่ยค่ะเดี๋ยวรัฐจะถ่ายให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมดูยอดเขาค่ะเนี่ยค่ะ ยอดเขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะเป็นเครือแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นเครือย้อยลงมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นแบบนี้เก็บได้เลยนะคะ เนี่ย ค่ะชัดๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดเขา เนี่ยค่ะ เก็บได้เลยนะคะ เนี่ยวันนั้นรัดมาเก็บตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยรอยที่รัดเด็ดไว้ เนี่ยเขาก็จะออกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ยอดเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ รัดไม่มีคนจับกล้องให้นะคะ รัดจะเข้าไปตรงนู้น เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะ เนี่ยดูชัดๆเลยเห็นไหม เนี่ยยอดเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ชัดไหมคะ ชัดนะคะ ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ที่ขอมานะคะ เนี่ยค่ะ ชัดๆเลยนะคะ เหลืออีก15 นาทีนะคะ15 นาทีรถของรัฐจะมานะคะ รัฐก็เลย มาเดินเก็บผักค่าเวลา15 นาที เอาไปลวกใส่มาม่านะคะ เอาไปแกง เอาไปลวกใส่มาม่า เอาไปทำต้มจืดก็อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ ยอดสวยๆเลยนะคะ ยอดขาวๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมให้มานะคะดูค่ะ วันนี้เราจะถ่ายช้าๆนะคะ นู่นค่ะยอดหนึ่งสวยๆค่ะ เพื่อนสาวกลับเมืองไทยนะคะ ถ้าเพื่อนสาวอยู่เพื่อนสาวเอาได้หมดนะคะ เนี่ย เพื่อนสาวจะเก็บเก่งมากเลยนะ นี่ค่ะเห็นไหมเนี่ยยอดเขาเนี่ย เด็ดเลยนะคะ ยอดขาวๆ สวยนี่เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาจะเฟื้อยลงมาแบบนี้ นะคะ ดึงลงมา สวยนะคะ ยอดสวยๆค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม ยอดขาวๆแบบนี้ นี่ค่ะยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเขาจะเป็นเฟื้อยลงมา